สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถทรงหรูน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังเล็งหารถสวย ออปชั่นจัดเต็มลองชมคันนี้นะครับ กับ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดสี่ Q นะครับ ตัวท็อปปี สองพันสอง นะครับ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ มาพร้อมซันรูฟตัวนี้สภาพงามๆครับ จัดได้จัดเลยครับซันรูฟตรงรุ่นครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้าครับ ครบเครื่องครบคันหรูหรา นิ่มนวลนั่งสบาย ลองชมเช็คดูได้ครับ อยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้จัดทรงมาให้ในแนวหล่อๆหน่อยนะครับ ลองเช็คชมดูได้ครับ สีทำใหม่ครับ โช้คแต่งเชนนะครับ แล้วก็ล้อจัดมาเต็มซุ้มนะครับ มีซันรูฟมาให้นะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ทำตามความชอบ ทำสีที่ชอบนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจและกำลังหาทรงนี้นะครับ สไตล์ วี ไอ พี แอบรอๆนะครับ ชมเช็คดูได้ครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ สองจุดสี่ คิว ตัวท็อปสุด ปี สองพันสอง นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งนะครับ แถมทะเบียนนี้ให้ไปเลยนะครับ หนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ ลองชมดูได้ครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เหมาะสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่กำลังหารถสวยๆ สภาพสมบูรณ์ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มาพร้อมซันรูฟนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ซันรูฟนี้เช็คชมดูได้ครับ ค่าทำซันรูฟก็มีเกือบ หกหมื่น นะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบาย ชมเช็คดูรถทดลองขับที่รังสิตนะครับ รถสวยสมบูรณ์ทรงหรูแบบนี้นะครับ มีมาให้ชมมีมาให้เลือกนะครับ สมาชิกชอบจัดเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ จะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ สามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ การันตีรถไม่หาย รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube จะได้รู้กันทั้งสองฝ่ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แล้วก็มีเรือนไมล์สามสีนะครับ เขียวส้มฟ้าเลือกเอาที่สบาย นำมาฝากนะครับ ถ้าใครชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ รับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย ทรงหรูดูดีนะครับ แต่งไปก็เป็นแสนแล้วครับ จะเกินราคารถนะครับ คันนี้ก็ลองชมเช็คดูได้ครับ สีทำแน่นทุกจุดนะครับ สีก็ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบสนใจนะครับ เช็คชมดูได้ครับ ซันรูฟมีแล้วนะครับ ชุดแต่งล้อมีแล้วนะครับ สปริงเทอิน โช้คเชอินนะครับ
ซันรูฟก็ตรงรุ่นนะครับเป็นยกของ Japan มาใส่นะครับเลาะตะเข็บนะครับ
โอ้โหดีงามราคานี้ ชอบใช่รีบตัดสินใจนะครับ
ไม่ได้มีตัดต่อเสาเลยนะฮะ
ไม่มีอีกแล้วนะครับสภาพนี้ท
ปิดได้เปิดี่ได้ครับกระดกได้
จะแต่งแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ
ภายในสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับราคานี้สภาพนี้ถ้าใครมีทุนนะครับ
ที่แน่นอนคือรถทำสวย
ถ้าชอบขับหรูขับหล่อ
ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับการันตีโครงสร้างให้เลยครับ
นี่ครับเป็นวี ไอ พีสบายๆเลยครับไม่ต้องไปเก็บทำเองนะครับเขาทำมาให้ครบสมบูรณ์นะครับถ้าทำเอง
พร้อม ทะเบียนงามๆชุดแต่ง จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับรถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ
ก็ต้องเกินราคาที่ตั้งขายแน่นอนนะครับ ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ
นี่นะครับอยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube
มีแอร์หลังเย็นทั่วถึงมีม่านหลังไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กเอ
ขอส่วนลดการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกที่สนใจ
บี เอส เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า
พร้อมจบจัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ
ขึ้นสูงลงต่ำถ้าท่านชอบสนใจนะครับคันนี้รูปมีเยอะมากๆนะครับ
รอรับรถเช็ครถที่หน้าบ้านนะครับ รถสวยทรงหรูสไตล์หล่อๆแบบนี้นะครับก็
ชมต่อได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านชอบและสนใจจริงๆนะครับ ก็
ใช่ชอบชมเช็คดูรถทดลองขับ
ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับต้องบอกว่าคันนี้การันตีว่าซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ
จ่ายเงินขับรถกลับบ้านเป็นอันจบนะครับ
ขับหล่อๆเลยครับ และในส่วนของ Camry นะครับ
ลองเช็คลองชมตรวจสอบดูก่อนเลย
ตัวนี้ถือว่าอึดถึกทนมากๆนะครับ
ขอบพระคุณนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คเอาให้มั่นใจอุ่นใจสบายใจ
ของผมเคยมีประสบการณ์ใช้รุ่นนี้แต่ติดแก๊สนะครับวิ่งวันหนึ่ง สองถึงสามร้อยโลเพราะว่ารับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ไม่มีพังครับ
จัดได้ก็จัดนะครับคันนี้
ขึ้นอยู่กับการดูแล